สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดผักสลัดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี กล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกหนึ่งใบ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ของผมจะเป็นตัวนี้จะปลูก Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos สลัดแก้วนะครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ แบบ พับครึ่งสองแผ่นนะครับ แล้วก็มี ไม้จิ้ม ไม้เสียบลูกชิ้นหนึ่งอัน แล้วก็น้ำเปล่านะครับ อ่าโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทอนกันนะครับ ซ้อนกันไป อ่าสองชั้น จากนั้นแล้วก็ รินน้ำใส่เลยครับ ให้เปียกนะครับ อ่าโอเค พอเปียกเสร็จแล้ว แล้วก็เอามือคลึงๆให้มัน ดูเรียบๆสวยงามสักหน่อย จากนั้นก็ แล้วก็รินน้ำออกให้หมดนะครับ รินน้ำออกให้หมดนะครับ อ่า เป็นการเสร็จนะครับ ก็จะมีแบบนี้ จากนั้นก็นำเมล็ดนะครับ สมมุติผมจะปลูก สี่กล่องนะครับ กล่องละแปดต้นก็จะเพาะเผื่อนะครับ สักอย่างละยี่สิบเมล็ดนะครับ กันมันไม่งอกบ้าง อ่า วิธีทำก็คือเอาไม้นะครับ ปลายไม้ให้ตัดหน่อยนะครับ แตะแตะน้ำนะครับ ไปแตะเมล็ดมาวางนะครับ แบบนี้นะครับ การเพาะแบบนี้มันก็ดีนะครับ มันก็มีข้อดีคือ เราเลือกเอาที่เมล็ดที่มันงอกลงฟองน้ำนะครับ เราจะได้ไม่เสียฟองน้ำช่องนั้น เปล่าๆประโยชน์นะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ที่เราต้องการ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เมื่อวางเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ วางเมล็ดที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิท นำไปใส่ตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดานะครับ ตู้เย็นช่องธรรมดาอีกหนึ่งวัน หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดานะครับ ช่องธรรมดาอีกหนึ่งวัน เมล็ดที่เพาะไม่หมดแล้วก็ใส่ถุงซิปนะครับ ถุงซิปแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกปิดฝาไว้ ใส่ไว้ช่องธรรมดาเหมือนกันครับ เก็บไปใช้ได้นานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวจะมาทำการ อัปเดตในชมนะครับ เมื่อเมล็ดครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ หนึ่งวัน เมื่อวานผมเพาะประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้ก็จะเอาออกประมาณ หนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร พอออกจากตู้เย็นมาแล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอาวางไว้ในบ้านนะครับ โต๊ะนี้ก็ได้ วางไว้อีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหรือประมาณ แปดเก้าโมงค่อยมาเปิดดูนะครับ จะพามาดูเมล็ดนะครับ ตัวนี้ออกจากตู้เย็นได้ สิบสอง ชั่วโมงแล้วครับ ปกติจะให้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน เมล็ดก็จะงอกแล้วนะครับ เราก็จะคัดเมล็ดที่งอกลงฟองน้ำต่อนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีถาดเพาะเมล็ด แล้วก็ฟองน้ำสำเร็จนะครับ แบบมีขอบนะครับ แต่ตัวนี้แกะขอบออกแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ อ่า น้ำเปล่า แล้วก็เทน้ำเปล่าใส่ถาดนะครับ เราก็ตักน้ำเปล่ามาใส่ถาด อ่า ใส่ไปนวดฟองน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปพอละ ขั้นตอนต่อไปจะนวดกดฟองน้ำให้ชุ่มๆนะครับ นวดฟองน้ำ อ่า นวดฟองน้ำให้มัน ดูดซับน้ำนะครับ ไล่อากาศ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ตอนแรกใส่สัก หนึ่งส่วนสามหรือเกินครึ่งของฟองน้ำนิดนึงนะครับ ถ้ามันเยอะเกินก็รินออก สักหน่อยหนึ่ง รินน้ำออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ระดับน้ำไม่ต้องให้เยอะนะครับ เกินครึ่งหนึ่งของฟองน้ำ จากนั้นเราก็นำเมล็ดมา อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะครับ อันนึงเอามาไว้ แบกฟองน้ำออกนะครับ แล้วก็ใช้แหนบก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ แหนบไห เราก็เอาเมล็ดที่มันงอกแล้วนะครับ ค่อยๆเกาะเงี้ย เอามาใส่นะครับ เอาแค่ลากลงนะครับ เอาเฉพาะเมล็ดที่งอกนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ถ้าใครมีแหนบหรือฟอร์เซปอะไรก็จะทำง่ายหน่อยนะครับ พอดีฟอร์เซปมันหาย ก็เลยได้ใช้ไม้จิ้มฟันแทน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดู ปักเมล็ดเสร็จนะครับ เอาแค่ส่วนรากลงไปนะครับที่เป็นขาวๆครับ เหลือแค่เปลือกเมล็ดนะครับ ด้านบน พอปักเมล็ดเสร็จนะครับ ฟองน้ำก็จะลอยนิดนึง ลอยนิดนึง ยังไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้นะครับเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่หนึ่งส่วนสามก็ได้หรือให้ฟองน้ำลอยนิดนึงก็ได้นะ จากนั้นก็เอาไปตั้งไว้ที่โรงเรือนนะครับโรงเรือนถ้ามีสแลน แต่ถ้ายังไม่มีโรงเรือนก็เอาตั้งไว้หน้าบ้านก่อนก็ได้นะครับ ตั้งไว้หน้าบ้านที่สว่างสว่างก่อน ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะครับวันนี้ก็ไม่มีแดด เดี๋ยวเอาไว้หน้าบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่โรงเรือนนะครับ หรือถ้าสะดวกเลยก็เอาไปไว้ที่โรงเรือนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูโรงเรือนอนุบาลต้นกล้านะครับ โอเค อ่า เนี่ย ก็ตั้งไว้ที่โรงเรือนได้นะครับ โรงเรือนอนุบาลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสแลน พรางแสงช่วยต้นกล้านะครับหลังคาก็เป็นพลาสติกใส หนาหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับ แบบนี้ก็จะง่ายต่อการดูแลหน่อยนะครับถ้าเรามีโรงเรือน เราก็จะตั้งเขาไว้แบบนี้ครับทั้งวัน หลังจากปักเมล็ดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ตั้งไว้ใต้โรงเรือนนะถ้ามีโรงเรือนก็จะ สะดวกสบายหน่อย ตัวนี้ก็ปักเมล็ดได้สองวันแล้ว ใบเริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกสองใบแล้ว ตอนนี้เพิ่งปักวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำคลิปต่อให้นะครับ